คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของรวยทั่วไทยรวยทั่วไทยงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2566 รวยทั่วไทยให้เลข 1 กับเลข 5 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยทั่วไทยให้เลข 3 กับเลข 4 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้เลข 3 กับเลข 4 เลข 4 เข้าหลักร้อย เลข 3 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้รวยทั่วไทยยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนเข้าตัวได้อาจารย์สมโชคมีลาภงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 อาจารย์สมโชคมีลาภให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 7 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 42 46 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 72 76 ชุด 3 ตัวให้ 541 172 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 1 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 01 31 81 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 05 35 85 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์สมโชคมีลาภให้ 53 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้ 53 ออก 53 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อาจารย์สมโชคมีลาภอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนเข้าตัวเยี่ยมงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 เยี่ยมให้เลข 5 เลข 7 เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 54 58 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 72 74 78 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 10 11 15 17 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเยี่ยมให้ 35 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้ 35 ออก 53 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้เยี่ยมอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็จะเทพมหาการงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 เทพมหาการให้เลข 1 เลข 5 เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 12 14 18 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 52 54 58 ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 42 45 47 ชุด 3 ตัวให้ 142 645 847 712 514 918 958 054 652 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเทพมหาการให้ 35 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้ 35 ออก 53 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้เทพมหาการอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็ตัวได้อาจารย์มีโชคงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 อาจารย์มีโชคให้เลข 1 เลข 5 เลข 7 เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 01 21 41 81 ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 07 27 47 87 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์มีโชคให้ 35 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้ 35 ออก 53 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้อาจารย์มีโชคอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตัวหนูกระซิบงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 หนูกระซิบให้เลข 1 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 31 41 81 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 56 57 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหนูกระซิบให้ 34 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้ 34 34 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้หนูกระซิบยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็ตดเซียนสาลาแดงงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 เซียนสาลาแดงให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 1 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 12 18 ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 42 48 ชุด 3 ตัวให้ 612 318 948 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 5 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 50 54 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 80 84 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเซียนสาลาแดงให้ 34 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้ 34 34 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้เซียนสาลาแดงยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตุครูสอยดาวงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 ครูสอยดาวให้เลข 1 เลข 5 เลข 7 เลข 8 เด่นเลข 1 รองเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 11 15 19 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 55 59 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 75 79 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 85 89 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมากูสอยดาวให้ 34 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้ 34 34 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ครูสอยดาวจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนเข้าต่อจ๊ะทิงจางวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 จ๊ะทิงจาให้เลข 4 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 14 24 84 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 17 27 87 ชุด 3 ตัวให้ 514 387 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาจ๊ะทิงจาให้ 34 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้ 34 34 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้จ๊ะทิงจาอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนเข้าตตูมตามงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 ตูมตามให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 4 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 04 84 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 05 85 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 1 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 14 16 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 94 96 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตูมตามให้เลข 3 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้เลข 3 เลข 3 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ตูมตามยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนเข้าตนหนุ่มดาวคะนองงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 หนุ่มดาวคะนองให้เลข 0 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 02 05 07 09 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 52 55 57 59 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหนุ่มดาวคะนองให้เลข 4 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้เลข 4 เลข 4 เข้าหลักร้อยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้หนุ่มดาวคะนองยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนเข้าต่อสนามชัยเขตงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 สนามชัยเขตให้เลข 1 เลข 5 เลข 7 เลข 8 เด่นเลข 1 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 12 19 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 59 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 72 79 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 82 89 ชุด 3 ตัวให้ 319 759 082 182 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสนามชัยเขตให้เลข 3 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้เลข 3 เลข 3 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้สนามชัยเขตจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อกันเลยเข้ามาต่อกระตุนทองงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 กระตุนทองให้เลข 8 กับเลข 1 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 80 84 ชุด 3 ตัวให้ 984 ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 3141 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมากระตุนทองให้เลข 3 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้เลข 3 เลข 3 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้กระตุนทองยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็จะเกจิอาจารย์ดังงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 เกจิอาจารย์ดังให้เลข 1 เลข 4 เลข 6 เด่นเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 41 43 46 49 ชุด 3 ตัวให้ 041 546 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเกจิอาจารย์ดังให้เลข 5 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้เลข 5 เลข 5 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เกจิอาจารย์ดังยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็ตัดยอดเลขสนามงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 ยอดเลขสนามให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 0 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 02 05 07 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 82 85 87 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 5 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 51 56 59 ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 71 76 79 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมายอดเลขสนามให้เลข 3 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 453 ให้เลข 3 เลข 3 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ยอดเลขสนามจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนครับต่อแรงเกินห้ามใจงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 แรงเกินห้ามใจให้เลข 1 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 13 16 19 10 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 53 56 59 50 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าคนนี้แรงเกินห้ามใจจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนเข้าตัวได้อาจารย์เด็ดดวงงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 อาจารย์เด็ดดวงให้เลข 4 ตัวเดียวให้เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ 41 43 44 46 49 40 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์เด็ดดวงจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนเข้าสุดเสี่ยสั่งลุยงวดประจำที่ 16 สิงหาคม 2566 เสี่ยสั่งลุยให้เลข 6 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 64 67 ชุด 3 ตัวให้ 061 267 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 17 47 57 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เสี่ยสั่งลุยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่อง รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เงิน 72 73 74 12 13 14 ชุดทอง 314 374 สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ